ข้าพี่แล้วขึ้นเป็นเจ้า โกงแผ่นดินแล้วลอบค้ายา คงด้วยความอุบาทยันมีลูกเป็นเปรต ปน ฆ่าและโกงเขากิน ชาติสยามสิ้น เจ้าโกงสลัมรวย เป็นราชาพ่อการบริจาค
ปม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 
เอา ทหารมารักษา
ปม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 มึงย้ายคีย์บ่อยเว้ย
ปวงป่าชาต้องเลือกสัตว์ ขอ บันดาล เหี้ยประสงค์ใด จงวิบัติ พัน โค่นพวกมันบรรลัย แช่งมันชิบหายไป
ชัยโย
ชัยโย
ชัยโยชัยโย ชัยโย
ทรงพระเจริญทรงพระจังไร